สวัสดีค่ะ Isel Story ในวันที่อากาศสดใส แสงแดดเจิดจ้า บรรยากาศดีมากๆแบบนี้ วันนี้เราจะพาไปดูสวนผักไทยในสวีเดนกันค่ะ สวนนี้อยู่ที่เมือง Essunga ชื่อว่าสวนผักไทยสวีเดนค่ะ ที่สวนผักแห่งนี้เขามีบริเวณกว้างขวาง มีหลายโรงเรือนสำหรับปลูกผัก แต่ละโรงเรือนมีแปลงผักที่หลากหลาย ปลูกทอดยาวสุดสายตาเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าโรงเรือนแรกนี้มีผักอะไรกันบ้าง มีผักบุ้ง ผักขะแยง ตำลึง ใบบัวบก กระถินก็มีค่ะ ผักชีฝรั่ง ใบเตย ใบสะระแหน่ อยากได้ผักอะไรไปปลูกที่บ้าน ก็เลือกตามใจชอบเลยค่ะ ราคาก็สมเหตุสมผลค่ะ มะเขือกำลังออกดอก ส่วนพริกก็กำลังผลิดอกออกผลค่ะ
Hej Elisabeth!
โรงเรือนเขากว้างขวางจนกลายเป็นลู่วิ่งของน้องอลิซาเบธไปเลยค่ะ
พี่สเบน เห็นผักไทยไหม ร้อนไหมคะข้างในนี้ ร้อนนะ
อุณหภูมิในโรงเรือนค่อนข้างร้อนมากค่ะ ส่วนท้ายสุดของโรงเรือนมีต้นกล้วยด้วยนะคะ
อ๋อ ต้นกล้วย
มาดูกันต่อนะคะ ว่าโรงเรือนอีกฝั่งจะมีอะไรบ้างค่ะ
ต้นอะไรดูสิ อ่า เดี๋ยวหมาบอก อันนี้คือต้นคะน้าลูก
โรงเรือนนี้มีต้นคะน้าค่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาต้นคะน้า ต้นอวบๆ ใหญ่ๆ มากเลยค่ะ คงจะหวานกรอบมากเลย แปลงข้างๆก็เป็นต้นตะไคร้ค่ะ สมุนไพรที่มากด้วยประโยชน์ ถัดไปอีกแปลงตรงนู้นก็เป็นต้นข้าวโพดค่ะ และสุดท้ายก็เป็นแปลงผักกวางตุ้งนะคะ ในโรงเรือนนี้ก็เป็นแปลงพริกค่ะ เยอะมากเลยพริกทั้งนั้น โตกำลังสวย เริ่มจะให้ผลผลิตค่ะ แปลงผักบุ้งค่ะ ยาวสุดสายตา แปลงข้างๆก็เป็นแมงลักกระเพราโหระพา ส่วนแปลงท้ายสุดตรงนู้นก็เป็นถั่วฝักยาวค่ะ บริเวณรอบๆเป็นท้องทุ่งกว้าง บรรยากาศดีมากๆค่ะ แวะพักนิดนึง นั่งขับแทรกเตอร์ โพสท่าสวยๆ ถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะ
ต้นอะไร ต้นมะเขือเหรอ เอาไปให้ยายปลูก
หลังจากเดินชมรอบๆสวนเสร็จ ก็กลับมาเลือกซื้อต้นกล้า กลับไปปลูกที่บ้านกันค่ะ เจ้าของสวนสวยและใจดี ทั้งลดทั้งแถมให้ค่ะ ดีใจที่มีผักไทยให้บริโภค สดๆจากสวน และยังหาซื้อต้นกล้านำมาปลูกที่บ้านได้อีกด้วย เดือนสิงหาคมจะพากลับมาใหม่ ช่วงผักโตเต็มที่มาเก็บผักกันค่ะ คอยติดตามชมกันนะคะ วันนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ